สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จัดงานบุญแห่งทานอาหารแห่งศรัทธา ส่งเสริมสุขภาวะพระสงฆ์ณวัดโมลีโลกยารามค่ะ พระพรหมวชิโรดมเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในงานบุญแห่งทานอาหารแห่งศรัทธาภายใต้โครงการพลังบวรในมิติศาสนา โดยมีคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมณวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร งานดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางส่งเสริมสุขภาวะของพระสงฆ์ทุกระดับอีกทั้งเป็นผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคมโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขแพทยสภาได้บูรณาการจัดงานแพทย์อาสาและอาสาเพื่อสังคมเพื่อส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์และสามเณรทั้งด้านร่างกายและจิตใจเฉลิมพระเกียรติและถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในวาระมงคลสมัยทรงพระชนมายุแปดรอบพร้อมส่งเสริมให้พระสงฆ์มีความรู้ในการดูแลสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นและปรับวิถีชีวิตอย่างเหมาะสม สำหรับภายในงานมีการสาธิตการทำอาหารจากเชฟพงษ์อนันต์สิริแสงไพรวันพร้อมมีการบรรยายการประกอบอาหารสุขภาพในสี่เมนูได้แก่ เมนูแรกได้แก่ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนโดยเมนูนี้มีใบมะขามอ่อนทำให้อาหารมีรสเปรี้ยวแทนน้ำมะนาวมีวิตามินซีมีส่วนช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารและช่วยลดอาการท้องอืดไก่บ้านซึ่งมีความเหนียวแน่นและนุ่มแต่ชุ่มฉ่ำกว่าเนื้อไก่เลี้ยงในฟาร์มเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำย่อยง่ายให้โปรตีนสูงมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมร่างกายและดูแลกล้ามเนื้อ เมนูที่สองได้แก่ลาบหมูลาบหมูเป็นอาหารที่ทำง่ายอร่อยมีสมุนไพรไทยหลากหลายชนิดเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงสาระแหน่ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยเรื่องของระบบย่อยอาหาร เมนูที่สามได้แก่ผัดผักสีสหายเป็นเมนูที่เพิ่มวิตามินแร่ธาตุและใยอาหารจากผักหลากหลายชนิด และเมนูที่สี่ได้แก่น้ำพริกอ่องมีส่วนประกอบที่สำคัญคือมะเขือเทศมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระสามารถรับประทานคู่กับผักลวกหลากหลายชนิด โดยอาหารสุขภาพทั้งสี่เมนูข้างต้นนี้ได้จัดถวายแด่พระสงฆ์และสามเณรรวมจำนวนห้าร้อยรูป นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาได้กล่าวว่าในปัจจุบันพบว่าพระสงฆ์จำนวนมากประสบปัญหาสุขภาพเสี่ยงต่อโรคตามข้อมูลจากโรงพยาบาลสงฆ์ที่พระสงฆ์อาพาธมากที่สุด ห้า อันดับแรกคือความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานไข้หวัดและโรคเหงือกอักเสบโรคปริทันซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี โดยสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้ขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพของพระภิกษุสามเณรและประชาชนประกอบกับได้มีประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ งานบุญแห่งทานอาหารแห่งศรัทธาเป็นการบูรณาการจัดงานอาสาเพื่อสังคมและส่งเสริมให้พระภิกษุสงฆ์และสามเณรมีความรู้ความเข้าใจตระหนักต่อการดูแลสุขภาพตนเองนำไปสู่การปรับเปลี่ยนและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อปัญหาด้านสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆในระยะยาวต่อไป
การสาธิตอาหารในวันนี้นะครับ ซึ่ง อาหารนี้ก็จะมาจากเมนูที่เราทำมานะครับ เป็นมาจากธรรมนูญสุขภาพแห่งชาตินะครับ เป็นอาหารสุขภาพสำหรับพระสงฆ์ตอนนี้เนี่ยมีจริงๆมีถึง เก้าสิบหก เมนู เราทำตามในส่วนของที่ ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่ท่านส่งเสริมเรื่องสุขภาพพระสงฆ์แล้วก็ทำ เฉลิมฉลองในโอกาส เก้าสิบหก พรรษาของสมเด็จสังฆราชนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ประกอบกับการที่ประกาศเมนูสุขภาพปี หกสิบสอง นะครับปีนี้เองไอ้ที่เราทำมานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เนี่ยเรามีความร่วมมือกับทางแพทยสภาในการที่จะไปดูแลพระสงฆ์ในการตรวจสุขภาพนะฮะในพื้นที่ต่างๆนะครับและส่วนหนึ่งก็คือการแนะนำอาหารที่ดีดีสุขภาพของพระสงฆ์นะครับ ที่ปราศจากจากโรคภัยต่างๆเป็นการป้องกัน เช่นเบาหวานความดันหัวใจนะฮะเหล่านี้ที่เป็นโรคหลักห้า ห้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลสงฆ์ว่าพระสงฆ์เนี่ยก็จะเจ็บป่วยโรคนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีการคือการป้องกันคือทำอาหารสุขภาพ วันนี้ก็ เดิมบางทีสมาคมเชฟเนี่ยก็ไปคิดค้นกับทางสสสเนาะก็ไปดูอาหารที่แบบเหมาะจริงๆ แล้วก็ไปทำสูตรมาใหม่ได้ เก้าสิบหก สูตรนะครับ ก็เอ่อต่อไปเนี่ยเราก็จะไป เผยแพร่นะครับสูตรอาหารเนี่ยให้กับทาง พ่อแม่พี่น้องที่เป็นประชาชนที่ทำของตักบาตรให้พระน่ะนะครับว่าเอาเมนูไปทำและดีต่อสุขภาพ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับว่าให้ทานอาหารที่มีประโยชน์ตรงนี้นะครับ
พยายามเน้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของพระสงฆ์เนี่ยเราพระสงฆ์จริงๆเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะเลือกฉันภัตตาหารได้เนาะอยู่ที่ญาติโยมนี่แหละที่ต้องไปให้นะครับ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ญาติโยมเนี่ยจะต้องพยายามลดในเรื่องของการใช้เครื่องปรุง การที่เราใส่เครื่องปรุงเยอะ ไม่ใช่ว่าทำให้อร่อยนะ จริงๆเนี่ยเรามาทำให้เห็นแล้วนะครับว่าการใส่เครื่องปรุงน้อยๆนะครับอย่างที่เชฟเนี่ยพยายามรังสรรค์เมนูต่างๆมาเนี่ยคือทำให้อาหารเนี่ยรสชาติอร่อยนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของความหวานความมันความเค็มนะครับก็ทำให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยกินผักเยอะๆด้วยนะครับผักผลไม้เยอะๆนะครับก็พยายามที่จะเลือกสรรเมนูที่ดีต่อสุขภาพพระสงฆ์นะครับเพื่อที่จะถวายให้เป็นพระสงฆ์ก็จะได้บุญเพิ่มไปอีกสองเท่าเลยนะครับ
วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับบุญแห่งทานอาหารแห่งศรัทธานะครับฟังดูอาจจะยากใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้คือเรามารณรงค์ในการลองทำอาหารสุขภาพครับเพราะว่าเขามีเมนูมาอยู่แล้วเพื่อที่จะถวายกับพระสงฆ์อย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่าพระสงฆ์เนี่ยถ้าเกิดตามหลักการจริงๆเนี่ยไม่สามารถเลือกฉันได้เวลาถวายอะไรไปเนี่ยก็จะต้องฉันแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ว่าคนเราพออายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนเรื่องของสุขภาพถ้าเกิดเราไม่ได้กินที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันต่างๆซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันควบคุมจากอาหารครับวันนี้เราก็เลยมาลองดูว่าการที่เราสามารถทำอาหารสุขภาพในการถวายพระสงฆ์ได้เนี่ยมันยังเป็นยังไงกันแน่ซึ่งวันนี้เชฟเขาก็ให้ลองทำด้วยแล้วแหละครับว่าอาหารสุขภาพจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคือลดบางอย่างตามหลักโภชนาการอย่างเช่นลดความมันอย่างเงี้ยบางทีเราใส่น้ำมันเยอะก็ลดมาจะครึ่งนึงหรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่านี้พอลดน้ำมันปุ๊บแคลอรี่จะน้อยลงมากๆครับสุขภาพก็จะดีขึ้นเยอะปกติเรากินมื้อนึงเนี่ยน้ำมันเนี่ยเต็มที่เลยครั้งนี้อาจจะกินได้สี่มื้อในปริมาณน้ำมันที่เท่ากันนอกจากนั้นเนี่ยพอลดการทอดไปแล้วนะฮะเครื่องปรุงต่างๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เยอะอย่างที่คิดก็ได้ ค่อยๆปรับมาทีละนิดโดยที่ยังคงความอร่อยอยู่ซึ่งเขาก็มีแบบเมนูตั้งหลายสิบเมนูนะฮะอย่างวันนี้เราลองทำกันสี่เมนูก็เลยลองชิมทุกอันละรู้สึกว่าอร่อยมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจะส่งต่อไปถึงทุกๆคนที่ที่เราทำบุญกันนะฮะบางทีเราทำอาหารหรือว่าเรานำอาหารมาให้เนี่ยถ้าเกิดเป็นอาหารที่สุขภาพดีมันก็เหมือนเป็นการทำบุญทางอ้อมเช่นเดียวกันครับ